บรรยากาศความเชื่อมั่นนะครับและการท่องเที่ยวของชาวต่างชาติที่สนามหลวงและวัดพระแก้วแห่งนี้ ถือว่ามีความคึกคักเป็นอย่างมากนะครับด้านของผู้ประกอบการเผย นักท่องเที่ยวนะครับไม่มีความกังวลในด้านของการท่องเที่ยวไทย และในวันนี้เองนะครับทีมข่าวจะพาคุณผู้ชมไปติดตามถึงการลงพื้นที่ในการสำรวจในบรรยากาศของการท่องเที่ยวกันนะครับช่วงนี้ไปติดตามพร้อมๆกันครับ ท้องสนามหลวงรวมถึงวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วนะครับถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีความคึกคักในด้านของการท่องเที่ยวนะครับพอหากนึกถึงแหล่งรวบรวมของนักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ก็มักจะนึกถึงสนามหลวงนะครับเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับโดยจากการลงพื้นที่ในวันนี้ก็จะพบว่านะครับในด้านของจุดนี้เองก็มีความหลากหลายนะครับก่อให้เกิดในด้านของการดึงดูดนักท่องเที่ยว ในด้านของการจำหน่ายสินค้าต่างๆนะครับที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทย ในด้านของร้านอาหารนะครับรวมไปถึงนะครับยังเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ทางด้านของวัฒนธรรมไทย และก็เป็นสถานที่สำคัญของไทยอีกด้วยนะครับและสนามหลวงนะครับยังเป็นจุดรวมศูนย์กลางของเมืองหลวงนะครับและก็การเดินทางก็ค่อนข้างมีความสะดวกในด้านของรถสาธารณะนะครับและก็ทางเดินเรือนะครับให้บริการครับซึ่งในวันนี้นะครับจากจุดนี้เองจะสังเกตได้ว่าในด้านของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับก็พบว่าชาวต่างชาติเองนะครับค่อนข้างที่จะมีจำนวนมากกว่าชาวไทยนะครับเมื่อมีการเฉลี่ยแล้วอัตราส่วนของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับจะอยู่ที่ประมาณ 80 ต่อ 20 ของคนไทยนะครับหากมีการสังเกตเพิ่มเติมอีกก็จะพบว่ามีนักท่องเที่ยวนะครับจากประเทศจีนและกลุ่มอาเซียนเป็นส่วนใหญ่รองลงมาคือจากโซนยุโรปนะครับโดยส่วนใหญ่นั้นนะครับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาก็มักจะเดินทางมาในรูปแบบของกรุ๊ปทัวร์และก็มาในกลุ่มเพื่อนและสมาชิกในครอบครัวครับทั้งนี้ทีมข่าวจึงพาคุณผู้ชมนะครับไปสอบถามกับกลุ่มผู้ประกอบการร้านค้าและผู้นำเที่ยวในย่านนี้นะครับโดยได้มีการเปิดเผยว่าทางด้านของการท่องเที่ยวนั้นนะครับถือว่ายังคงมีความคึกคักโดยส่วนใหญ่นะครับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมามักจะเป็นกลุ่มจากกลุ่มจีนนะครับและส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวนั้นนะครับยังเชื่อมั่นในด้านของความปลอดภัย และมีความตั้งใจนะครับที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวไทย พร้อมกับย้ำว่านะครับสถานการณ์ภายในที่เกิดขึ้นไม่ส่งผลกระทบอะไรนะครับเพราะว่าเมืองไทยของเราปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ
ก็ดีขึ้นนะคะ มีส่วนมากจะเป็นชาวจีนเยอะ ค่ะ ฝรั่งก็พอมีแต่ไม่มากเท่าที่เคยเป็น น้อยยังน้อยอยู่ ก็นักท่องเที่ยวเขาไม่ส่วนมากเขาจะไม่สนอ่ะเขาจะเที่ยวของเขาอ่ะ คือเขาแบบว่าได้เวลาการท่องเที่ยวของเขาเขาก็ต้องมา อาจจะไม่มากกว่าเก่า แต่ก็คือยังมีอยู่
มันเพราะว่าหลักๆก็คือไอ้วัดพระแก้ววังนี่มันต้องมาอยู่แล้ว ไม่มีเขาไม่สนใจเรื่องนี้หรอก เขาเที่ยวอย่างเดียว เรื่องมั่นคงเรื่องปลอดภัยมันไม่มีปัญหาหรอก คือเมืองไทยเราปลอดภัยอยู่แล้ว
ส่วนในด้านของมาตรการการรักษาความปลอดภัยนะครับได้มีกำลังเจ้าหน้าที่เทศกิจนะครับและเจ้าหน้าที่ท้องที่รวมทั้งเจ้าหน้าที่ทหารนะครับเดินตรวจตาและดูแลถึงความเรียบร้อยภายในพื้นที่ของท้องสนามหลวงและพื้นที่โดยรอบของวัดพระแก้วครับ อย่างไรก็ตามนะครับด้านของนักท่องเที่ยวถือว่ามีความคึกคักเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะณพื้นที่ตรงนี้ก็คือสนามหลวงและวัดพระแก้วนะครับถือได้ว่านักท่องเที่ยวนั้นนะครับยังมีความมั่นใจในด้านของความปลอดภัยและมีความสนใจนะครับที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในไทยนะครับปรีชาขินน้อยถ่ายภาพณัฐวุฒิ ปงลังกาผู้สื่อข่าว inn รายงานครับ